รายงานผลการปฏิบัติงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุมภวาปี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ภายใต้การบริหารงานของ นายชาก้า สงวนนาม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุมภวาปี ดังนี้ วันที่ 3 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 นายชาก้า สงวนนาม ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอกุมภวาปี พร้อมด้วยนางสาวสุภาวิตา พันนานนท์ และนางสุรศรี เกิดสบาย เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้โปรแกรมระบบ C-Smart บริหารการจัดการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง รูปแบบการศึกษาต่อเนื่อง ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมบ้านเชียง สำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นายชาก้า สงวนนาม ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอกุมภวาปี มอบหมายให้นางสวยศิลป์ กวยทอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ. และคณะกรรมการการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยติดยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ชุมชนล้อมรัก อำเภอกุมภวาปี ณ ห้องประชุมโขงชีมูล สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกุมภวาปี วันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ 2568 นายชาก้า สงวนนาม ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอกุมภวาปี พร้อมด้วยคณะครู สกร.ระดับอำเภอกุมภวาปี เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา สกร.อีสานเกม ครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 สกร.ระดับอำเภอกุมภวาปี จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการค่ายติวเข้มยกระดับผลสัมฤทธิ์ก่อนสอบปลายภาค เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ณ สกร.ระดับตำบลทั้ง 13 แห่ง วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นายชาก้า สงวนนาม ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอกุมภวาปี มอบหมายให้นางชวี กิติราช เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินการจัดสอบ การประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ณ โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต จังหวัดปทุมธานี วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นายชาก้า สงวนนาม ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอกุมภวาปี เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรและภาคีเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนการบำบัด รักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่อำเภอกุมภวาปี ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอกุมภวาปี